วันพรุ่งนี้นะครับเวลา 8 นาฬิกาเราจะมีการลงทะเบียนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ครับซึ่งเราสามารถไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับก็คือดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ไม่สามารถที่จะทำได้เองก็เดินทางไปที่ไปรษณีย์ครับหรือแม้กระทั่งดิจิตอลชุมชนนะครับ IT ชุมชนนั่นแหละแต่ว่าไปไปรษณีย์ก็คือง่ายสุดครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่มีดราม่านะว่าเว็บ นะไอตัวเว็บนะไม่ใช่ตัวแอปตัวเว็บเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรต่างๆซึ่ง DGA นะครับ Digital Government Development Agency เนี่ยก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าฐานข้อมูลที่ใช้ในแอปพลิเคชันกับในเว็บเนี่ยคนละส่วนกันแล้วก็ทั้งสองส่วนเนี่ย มีมาตรฐานในการจัดเก็บข้อมูลของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นอย่างดี ซึ่งหลังจากที่เราลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งไปที่กระทรวงมหาดไทยนะเพื่อไปเช็คว่าเอ้ยคุณเนี่ยอายุ16ปีจริงหรือเปล่า อะไรต่างๆนะบัตรประชาชนอะไรไปเช็คข้อมูลในส่วนนั้นแล้วก็จะไปเช็คข้อมูลในเรื่องของเงินฝากแล้วก็ส่งมาให้สรรพากรอีกเพื่อเช็คข้อมูลในระบบฐานภาษีนะครับเพราะว่าโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยเรามีเงื่อนไขว่าถ้าใครมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้ร่วมโครงการนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอายุ น้อยกว่าอายุ16ปีก็ไม่ได้ร่วมโครงการเช่นเดียวกันกับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีรายได้นะครับเกินปีละ 840,000 บาทอันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาไปตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็ พอผ่านปุ๊บก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะไม่มีการโทรหาจะมีการส่ง SMS นะครับก็จะต้องดำเนินการด้วยตนเองนะครับแต่อย่างที่บอกเนาะถ้าดำเนินการไม่เป็นทำไม่ได้เนี่ยก็สามารถไปที่ดิจิทัลชุมชนนะครับหรือว่าไปรษณีย์ไทยหรือโทรไปที่1111กด1ครับ